วิธีตั้งค่าสั่งอาหารล่วงหน้าผ่านการจองคิว ให้ร้านค้าเลือกไปที่ตั้งค่ามุมบนขวามือ เลื่อนลงมาที่ตั้งค่าหมวดบัตรคิว กดเลือกออนไลน์ กดเปิดจองคิวล่วงหน้าจากแอปพลิเคชัน กำหนดรัศมีการรับจอง เลือกไม่จำกัดระยะทาง จากนั้นกดเปิดจองคิวจาก คิว อาร์ Code หน้าร้าน หากต้องการรับสั่งอาหารล่วงหน้า กดเปิดสั่งอาหารล่วงหน้า หากทางร้านต้องการพิมพ์ คิว อาร์ Code สำหรับใช้ในการจอง ให้เลือกดาวน์โหลด คิว อาร์ Code ซึ่งจะมีทั้งสองรูปแบบ คือ รูปภาพ หรือป้าย คิว อาร์ Code